สวัสดีค่ะ มอร์นิ่งตอนเช้าจ้า น้องข้าวแป้งกำลังกินหญ้านะคะ เข้ามาแล้วก็เลิฟๆ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องข้าวแป้ง ในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆ ของน้องข้าวแป้งด้วยนะคะ น้องข้าวแป้งกำลังกินหญ้าค่ะ กำลังกินหญ้าปุ๋ยๆ เลย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ กินจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะ ป้าป้าลุงลุงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าป้าลุงลุง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวกินหญ้าต่อก่อน หยำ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  ฝนสิมาอีกแล้วเนี่ย มา อยู่ทางนาแหละ มันแหละมาทางนาพุ้นน่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บจุ๊บ อยู่บ่ดีบ่ลูก <laughs> คุณยาย คุณยายย้อนเขา ย้อน <laughs> ฮ้อนเขา โอ้ มด มาแต่ไสวะมดนี่ มดมาแต่ไสเหอ จะมากัดกับแป้งเด้อ จะมากัดกับแป้งน้อยนะ นั่น มาแล้ว เริ่มมาแล้ว แหล่มาแล้วทางนาพุ้น กัน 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 ลมก็มาแล้ว ฟ้าร้องก็ฟ้ามาแล้ว ยำ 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 อร่อยค่ะ อร่อย เอ้า ทั้งกินทั้งจามนะลูก โอ้ย ข้าวแป้งเป็นหวัด เบิ่งดูลูก เป็นหวัดปะลูก โอ้ย เบิ่ง มาม่าจะเช็ดให้ก่อน เบิ่ง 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 โอ้ย เป็นหวัด น้องข้าวแป้งแพ้ฝุ่นค่ะ นั่น เริ่มหลับตาแล้วยาย ยาย เริ่มหลับตาแล้ว เอ้า จะมาหลับคาโทรศัพท์ไม่ได้นะหนู หนูจะมาหลับคากล้องไม่ได้นะคะ จะมาหลับคากล้องไม่ได้นะคะ น้องข้าวแป้งเป็นฝุ่น แพ้ฝุ่นค่ะ ป้าๆ ลุงๆ ขา เข้ามาก็เลิฟๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องข้าวแป้งนะคะ ให้น้องข้าวแป้งหายจากแพ้อากาศด้วยนะคะ แพ้ฝุ่นด้วยนะคะ ยำ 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 ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ